สวัสดีครับวันนี้ผมจะมานำเสนอการจัดหาเงินทุน การจัดหาเงินทุนระยะสั้นนะครับ หรือ Short Term Financing ไปดูกันเลยครับ นี่คือความหมายของการจัดหาเงินทุนระยะสั้นครับ การจัดหาเงินทุนระยะสั้นหมายถึง การจัดหาแหล่งเงินทุนที่กิจการนำมาใช้เพื่อรองรับการดำเนินงานในช่วงเวลาไม่เกิน หนึ่ง ปีหรือรอบระยะเวลาบัญชีปกติของกิจการ แล้วแต่อันใดจะยาวกว่า โดยทั่วไปจะใช้สำหรับเป็นเงินทุนหมุนเวียน working capital เช่นการซื้อวัตถุดิบการจ่ายค่าแรงการบริหารสินค้าคงเหลือ และการชำระหนี้สินประจำ การจัดหาเงินทุนระยะสั้นการกู้ยืม หรือใช้แหล่งเงินทุนที่มีอายุไม่เกิน หนึ่ง ปีเพื่อเสริมสภาพคล่องและหมุนเวียนในธุรกิจครับผม ต่อไปนะครับแหล่งเงินทุนระยะสั้นแหล่งเงินทุนระยะสั้นหมายถึง แหล่งที่มาของเงินทุน ซึ่งกิจการสามารถนำมาใช้ในช่วงเวลาสั้นๆ คือไม่เกิน หนึ่ง ปีหรือภายในรอบระยะเวลาบัญชีปกติของกิจการ แล้วแต่อันใดจะยาวกว่า โดยทั่วไป ใช้สำหรับการดำเนินงานประจำวันเช่นการซื้อวัตถุดิบการจ่ายค่าแรง และการหมุนเวียนเงินสดนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ตัวอย่างแหล่งเงินทุนระยะสั้นนะครับ หนึ่ง การค้าขายเชื่อ เทรดเครดิต ซื้อวัตถุดิบสินค้าแล้วจ่ายทีหลัง สอง เงินเบิกเกินบัญชี Bank Overdraft ถอนเงินเกินยอดคงเหลือในบัญชี สาม ตั๋วสัญญาใช้เงิน ตั๋วแลกเงิน Promissory Note Bill of Exchange สี่ สินเชื่อระยะสั้นจากธนาคาร ห้า การขายลูกหนี้การค้า Factoring ขายสิทธิเรียกร้องจากลูกหนี้ให้บริษัท Factoring หก เงินกู้ยืมระยะสั้นจากบุคคลภายนอก นี่คือแหล่งภายนอกกิจการนะครับ แหล่งภายนอกกิจการของการจัดหาเงินทุนระยะสั้นหมาย ถึงการหาเงินทุนจากบุคคล หรือสถาบันที่อยู่นอกกิจการเพื่อนำมาใช้จ่ายหมุนเวียนภายในระยะเวลาไม่เกิน หนึ่ง ปีครับผม ตัวอย่างแหล่งเงินทุนระยะสั้นจากภายนอกกิจการนะครับ หนึ่ง เงินเบิกเกินบัญเงินเบิกเกินบัญชี Bank Overdraft เบิกเงินจากธนาคารเกินยอดเงินฝากที่มีอยู่ สอง ตั๋วสัญญาใช้เงิน ตั๋วแลกเงิน Promissory Note Bill of Exchange การกู้เงินโดยออกตั๋วให้ธนาคารหรือผู้ให้กู้ สาม สินเชื่อการค้า Trade Credit การซื้อวัตถุดิบหรือสินค้าจากผู้ขาย โดยยังไม่ต้องจ่ายทันที เครดิตการค้า สี่ สินเชื่อระยะสั้นจากธนาคาร Short Term Loan การกู้เงินสดจากธนาคาร โดยมีกำหนดชำระไม่เกิน หนึ่ง ปี ห้า การขายลูกหนี้การค้า Factoring ขายสิทธิ์ในการเรียกเก็บเงินจากลูกหนี้ให้กับบริษัท Factoring เพื่อรับเงินสดทันที หก เจ้าหนี้อื่นๆ Other Creditors เช่นเจ้าหนี้ค่าสาธารณูปโภคค่าเช่าหรือเจ้าหนี้ค่าใช้จ่ายค้างจ่าย ต่อไปนะครับนี่คือลักษณะสำคัญของการจัดหาเงินทุนระยะสั้น ลักษณะสำคัญของการจัดหาเงินทุนระยะสั้นมี เจ็ด ข้อดังนี้เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ครับ หนึ่ง ระยะเวลาไม่เกิน หนึ่ง ปี ใช้ภายในรอบระยะเวลาบัญชีปกติหรือไม่เกิน สิบสอง เดือน สอง ใช้เพื่อการดำเนินงานประจำวัน เช่นจ่ายค่าแรงซื้อวัตถุดิบ หมุนเวียนสินค้าคงเหลือ และค่าใช้จ่ายทั่วไป สาม มักเป็นหนี้สินหมุนเวียน current liabilities อยู่ในงบแสดงฐานะการเงินฝั่งหนี้สิน หมุนเวียน เช่นเจ้าหนี้การค้าเงินกู้ยืมระยะสั้น สี่ ต้นทุนดอกเบี้ยต่ำกว่าการกู้ยืมระยะยาว ในหลายกรณี เพราะระยะเวลาสั้นธนาคารและเจ้าหนี้จึงเสี่ยงน้อยกว่า ห้า จัดหาได้ง่ายและรวดเร็วกว่าเงินทุนระยะยาว เช่นการซื้อเชื่อจากผู้ขาย เทรดเครดิต หรือการเบิกเกินบัญชี หก มีผลต่อสภาพคล่องของกิจการ ถ้าบริหารไม่ดีอาจทำให้ขาดสภาพคล่องและมีปัญหาในการชำระหนี้ เจ็ด อาจต้องใช้หลักประกันบางประเภท เช่นตั๋วสัญญาใช้เงินอาจต้องใช้ทรัพย์สินค้ำประกัน หรือการขายลูกหนี้ factoring ข้อดี ข้อเสียหนึ่งข้อดีครับจัดหาได้ง่ายและรวดเร็ว เช่นซื้อเชื่อจากผู้ขายหรือกู้ธนาคารระยะสั้น ต้นทุนดอกเบี้ยโดยทั่วไปต่ำกว่าระยะยาว เพราะผู้ให้กู้เสี่ยงน้อยกว่า เพิ่มสภาพคล่องให้กิจการ ใช้จ่ายค่าแรงค่าวัตถุดิบค่าใช้จ่ายประจำได้ทันที สอง ข้อเสียครับมีภาระชำระคืนเร็ว เพราะระยะเวลาไม่เกินหนึ่งปีต้องมีเงินสดมาคืนทันที เสี่ยงต่อสภาพคล่องถ้าบริหารไม่ดี ถ้าเก็บหนี้ลูกค้าไม่ได้ตามกำหนดอาจขาดเงินชำระคืน จำนวนเงินกู้อาจไม่สูง ได้วงเงินไม่มากเท่าการกู้ระยะยาว เกณฑ์การเลือกใช้เงินทุนระยะสั้นนะครับ สภาพคล่องของบริษัทถ้ามีเงินสดพอควรใช้แหล่งภายในก่อน ความน่าเชื่อถือถ้ามีเครดิตดีจะกู้ธนาคารหรือออก Commercial Paper ได้ ต้นทุนทางการเงินเลือกวิธีที่ดอกเบี้ย ค่าธรรมเนียมต่ำที่สุด ความเร่งด่วนถ้าต้องใช้เงินเร็ว factoring และเครดิตการค้าจะเหมาะกว่าครับผม ผมนายกฤษณพงศ์ ณ สงขลาขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ